ฝูงไดโนเสาร์ขนาดใหญ่วิ่งผ่านป่า อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังก็เริ่มติดไฟ ไดโนเสาร์บางตัวติดอยู่ในหนองน้ำและออกไปไม่ได้ เทอโรแดกทิลบินอยู่ด้านบน ขณะพยายามหลีกเลี่ยงคลื่นระเบิดที่จะปกคลุมโลกในไม่ช้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อน มันกวาดล้างสิ่งมีชีวิตเกือบทุกอย่างบนโลก นกและไดโนเสาร์ที่บินได้เป็นสัตว์เพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่เอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เฮ้ อย่ามาโทษฉันนะ ตอนนั้นฉันยังไม่เกิด มาดูแผนผังสายพันธุ์ทางวิวัฒนาการของพวกมันเพื่อดูนกตัวแรกของโลกกัน อาร์คีออปเทอริกซ์ มันมีขนาดเท่ากับนกกาในปัจจุบัน แต่ดูเหมือนไดโนเสาร์ตัวเล็กที่มีขน มันมีฟันรูปกรวยขนาดเล็กจำนวนมาก เกือบจะเหมือนจระเข้ นั่นเป็นเพราะ อาร์คีออปเทอริกซ์ มีความใกล้ชิดกับสัตว์เลื้อยคลานมากกว่านก ถึงอย่างนั้นสมองของมันก็ใหญ่กว่าสมองของสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ถึงสามเท่า แม้ว่ามันจะมีปีกที่มีขน แต่มันก็แทบจะบินไม่ได้เหมือนนกสมัยใหม่คอไหล่ทำให้มันยกปีกขึ้นเหนือหลังไม่ได้ มันเลยกระพือปีกอย่างเต็มที่ไม่ได้ เป็นไปได้มากว่ามันใช้ปีกขนาดเล็กของมันร่อนแทน วิวัฒนาการได้นำไปสู่สายพันธุ์ที่มีวิวัฒนาการมากขึ้น ซึ่งบินได้อย่างเต็มที่ เทอโรแดกทิลพวกนี้ไม่มีขนแต่มีเยื่อหุ้ม ซึ่งทำจากผิวหนังและกล้ามเนื้อ ปีกของมันยาวประมาณขามนุษย์ มันบินได้อย่างสมบูรณ์แบบและจับปลากับสัตว์เล็กๆแม้ว่าไดโนเสาร์ที่บินได้จะแซงหน้าผู้ล่าบนบกอย่างเวโลซีแรปเตอร์และทีเร็กซ์ได้ง่ายๆ แต่พวกมันส่วนใหญ่ก็ไม่รอดจากอุกกาบาตขนาดยักษ์ เรามาดูเหตุการณ์นี้ทีละขั้นตอนเพื่อดูว่าพวกมันมาถึงยุคของเราได้ยังไง สิบนาทีก่อนอุกกาบาตชน หินขนาดใหญ่เท่าเกาะแมนฮัตตันกำลังเคลื่อนเข้าหาโลกในอวกาศ มันมีน้ำหนัก สี่ร้อยหกสิบ ล้านล้านตัน นั่นก็เหมือนกับวาฬสีน้ำเงิน สาม ล้านล้านตัว ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หนักที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลก และมันกำลังเข้าใกล้โลกของเราด้วยความเร็ว สิบเก้า กิโลเมตรต่อวินาที ด้วยความเร็วนั้นมันข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้ในเวลาแค่ สี่ นาทีครึ่ง เร็วกว่ายานอวกาศสมัยใหม่ของเราถึง สอง เท่าห้าวินาทีก่อนอุกกาบาตชน โอ้ยเริ่มเครียดแล้ว แรงโน้มถ่วงของโลกยังคงดึงอุกกาบาตยักษ์เข้ามา มันทำให้เกิดรูในชั้นบรรยากาศของเรา และสร้างเสียงดังจนคนได้ยินจากอีกด้านหนึ่งของโลกได้ สัตว์ทั้งหมดบนโลกของเราตื่นขึ้นด้วยความตื่นตระหนก พวกมันเงยหน้าขึ้นและเห็นหินก้อนใหญ่ที่เริ่มเผาไหม้ในอากาศ เศษเล็กเศษน้อยเริ่มแตกออกจากอุกกาบาตหลัก ไฟนี้สว่างมากจนส่องแสงราวกับดวงอาทิตย์ไดโนเสาร์บินได้และบรรพบุรุษอื่นๆของนกสมัยใหม่เป็นกลุ่มแรกที่รับรู้ถึงอันตราย พวกมันบินตรงขึ้นไปบนฟ้าและพยายามบินให้ไกลจากจุดที่ชนมากที่สุดเพื่อเอาชีวิตรอด ช่วงเวลาของการชน มวลขนาดมหึมาและความเร็วของอุกกาบาตทำให้มันมีพลังงานมหาศาล ทันทีที่มันแตะพื้นโลกก็ทำให้เกิดการระเบิดพอๆกับ ที เอ็น ที หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านล้านตัน คลื่นระเบิดฉีกเอาชิ้นส่วนโลกของเราออก และพวกมันก็ปลิวกระจายไปทั่ว กำแพงพลังงานขนาดใหญ่เริ่มเคลื่อนตัวจากจุดชนไปยังทุกทิศทาง มันถอนรากถอนโคนต้นไม้ แล้วผลักมันลงกับพื้นเหมือนโดมิโน คลื่นกระแทกล้อมรอบโลกของเราอย่างสมบูรณ์ พลังงานนี้จะกลายเป็นความร้อน ทุกสิ่งรอบๆจุดที่ชนเริ่มลุกไหม้ ป่าไม้และต้นไม้เขียวขจีกลายเป็นฐานร้อนระอุ ในไม่กี่วินาที พื้นดินและหินก็ระเหยไป การชนทำให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ไดโนเสาร์บางตัวอาจตกลงไปในรอยแยกที่เกิดขึ้นบนพื้น แผ่นดินไหวรุนแรงทำให้เกิดคลื่นสึนามิที่สูงกว่าตึก Empire State ไดโนเสาร์ที่ไม่ได้ติดอยู่ในป่าที่ถูกไฟไหม้ก็ถูกคลื่นยักษ์ซัดหายไป ไดโนเสาร์ในอเมริกาเหนือพยายามหนีโดยวิ่งไปทางเหนือ แต่คลื่นระเบิดตามพวกมันไปอยู่ดี ไดโนเสาร์บินได้ไม่มีปัญหากับแผ่นดินไหวหรือสึนามิ พวกมันบินสูงพอที่จะหลีกเลี่ยงคลื่นยักษ์ได้ แต่พวกมันต้องคอยหลบเศษอุกกาบาตที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ห้านาทีหลังจากอุกกาบาตชน ฝนดาวตกของเศษหินยักษ์ยังคงตกลงสู่พื้นโลก อุกกาบาตบางชิ้นมีขนาดเท่ากับรถยนต์ บางก็พอๆกับอาคารขนาดใหญ่ ขี้เถ้าและฝุ่นลอยขึ้นไปในอากาศ อุณหภูมิของพวกมันสูงมากจนละลายกลายเป็นลาวาเหลว แล้วตกลงสู่พื้นโลก ทำให้เกิดไฟไหม้มากขึ้นอีก ฝนดาวตกยังสร้างปัญหาให้ไดโนเสาร์ที่บินได้ด้วย พวกมันต้องหลบหลีกและหลบหินร้อนสีแดงที่ตกลงมา อุณหภูมิที่สูงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกมัน เพราะอาจทำให้ขนร่วงได้ ถ้าไม่มีขนมันก็บินไม่ได้ สิบชั่วโมงหลังอุกกาบาตชน ไดโนเสาร์วิ่งไปทางเหนืออย่างต่อเนื่องตลอดเวลา พวกมันพบว่าตัวเองอยู่ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยที่มีหนองน้ำมากมาย ไดโนเสาร์ขนาดยักษ์อย่างทีเร็กซ์มีขาที่ยาวเท่ากับส่วนสูงของมนุษย์ พวกมันมีโอกาสที่จะผ่านภูมิประเทศนี้ไปได้ แต่ถ้าล้มลง พวกมันก็จะไม่มีวันลุกขึ้นได้อีก ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ เช่น ไทรเซราทอปส์มีขาสั้น และเดินผ่านหนองน้ำไม่ได้ หนึ่งเดือนหลังจากอุกกาบาตชน เถ้าถ่าน สิบห้า ล้านล้านตัน ถูกพ่นขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศของเรา เมฆสีดำขนาดมหึมาปิดกั้นดวงอาทิตย์ และโลกก็ตกอยู่ในความมืดมิด พืชที่รอดตายสังเคราะห์แสงจากแสงอาทิตย์ไม่ได้ และหยุดผลิตออกซิเจน ไดโนเสาร์ที่รอดตายแทบจะหายใจไม่ออกเพราะขาดอากาศและมีฝุ่นจำนวนมาก การขาดแสงแดดบนท้องฟ้าทำให้แพลงก์ตอนและพืชหายไป สัตว์ทะเลจำนวนมากถูกทิ้งไว้โดยไม่มีแหล่งอาหารแม้แต่แหล่งเดียวฝุ่นและขี้เถ้าในชั้นบรรยากาศป้องกันไม่ให้โลกได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ และอุณหภูมิก็เริ่มลดลง สถานที่ที่อุกกาบาตตกลงมานั้นเต็มไปด้วยกำมะถัน กรดที่เป็นพิษนี้ระเหยขึ้นไปในขณะที่เกิดการชนและก่อตัวเป็นเมฆ ตอนนี้มีฝนกรดบนโลก ไดโนเสาร์ที่บินได้ต้องหลบฝนเหล่านี้ พวกมันต้องอยู่ในถ้ำและออกไปหาอาหารข้างนอกไม่ได้ จนถึงตอนนี้มีไดโนเสาร์บนบกและบินได้จำนวนมากที่รอดชีวิตมาได้ พวกมันออกมาดูผลที่ตามมาของภัยพิบัติ บริเวณที่เกิดการชนอยู่ในเม็กซิโกในปัจจุบัน มันคือคาบสมุทรยูคาทาน หลุมอุกกาบาตชิกซูลุปตั้งอยู่ที่นี่ กว้างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขนาดครึ่งหนึ่งของทะเลสาบมิชิแกน และลึก สิบเก้า กิโลเมตร คุณเอาเขาเอเวอเรสต์ทั้งหมดใส่ลงไปได้ และยังเหลือพื้นที่ว่างอีก สิบ กิโลเมตรด้วย มันไม่ใช่การชนที่ทำให้ไดโนเสาร์หายไป ไฟได้ทำลายพืชส่วนใหญ่ที่ไดโนเสาร์กินพืชกินเป็นอาหาร เมื่อไม่มีอาหารจำนวนของพวกมันก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ไดโนเสาร์ที่กินเนื้อเป็นอาหารก็ไม่มีอะไรจะกินเช่นกัน ฝนกรดและการหายไปของแพลงก์ตอนพืชคุกคามสิ่งมีชีวิตในทะเลทั้งหมด แม้ว่านกจะหลีกเลี่ยงคลื่นยักษ์และสึนามิได้ แต่พวกมันก็ขาดแคลนอาหารเช่นกัน ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนกทั้งหมดหายไปก่อนถึงจุดสิ้นสุดของเหตุการณ์การสูญพันธุ์ ปัญหาคือป่าทั้งหมดบนโลกโดนทำลายไปแล้ว นกส่วนใหญ่จะทำรังและอาศัยอยู่ตามต้นไม้ นอกจากนั้นป่ายังเต็มไปด้วยอาหารอยู่เสมอ ตั้งแต่มดและปลวกไปจนถึงแมลงบินได้ และหนูตัวเล็กๆ ทำให้มีเฉพาะสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินและบินได้เท่านั้นที่รอดเป็นไปได้มากที่พวกมันกินเมล็ดพืชขนาดเล็กที่ยังเหลืออยู่ นิสัยนี้ทำให้ไดโนเสาร์บินได้สูญเสียฟันระหว่างวิวัฒนาการ แทนที่จะเป็นขากรรไกรที่มีฟันแหลมคม พวกมันกลับมีปากยาวเพื่อจิกเมล็ดเล็กๆจากพื้นดินแทน แม้ว่าโลกจะเป็นสถานที่ที่ไม่น่าอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีวิวัฒนาการครั้งใหญ่ของนกเกิดขึ้น พวกมันต้องเดินทางไกลเพื่อหาอาหาร ปีกของพวกมันแข็งแรงขึ้น พวกมันยังรู้สึกปลอดภัยจากผู้ล่าที่ถือว่าพวกมันเป็นอาหารมาก่อน ตอนนี้ไม่มีทีเร็กซ์คอยจับนกที่กำลังหลับอีกต่อไป ประมาณ หนึ่งพัน ปีหลังจากการชน ป่าทึบแห่งแรกก็ปรากฏขึ้น มันช่วยส่งเสริมวิวัฒนาการครั้งใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่งล้านปีต่อมา ป่าที่เต็มไปด้วยอาหารเป็นที่อยู่อาศัยของบรรพบุรุษของนกเม้าสมัยใหม่ และ หกสิบห้า ล้านปีต่อมา ในยุคปัจจุบันเรามีนกประมาณ หนึ่งหมื่น สายพันธุ์ นกพิราบ อีกา นกอินทรี และเหยี่ยว แม้แต่นกเพนกวิน พวกมันเป็นลูกหลานของไดโนเสาร์ทั้งหมด แต่ก็มีผู้รอดชีวิตอื่นๆด้วย บรรพบุรุษของจระเข้และเอลิเกเตอร์บางชนิด ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่เปลี่ยนแปลงได้เต่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาชีวิตรอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ได้ และตอนนี้ลูกหลานของพวกมันก็อาศัยอยู่ในยุคของเรา งูและกิ้งก่าก็ผ่านเวลาที่ยากลำบากในโพรงมาได้ แม้แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นโมโนทรีมก็ยังมีชีวิตรอด สัตว์ตัวเท่าเม่นแคระนี้วิวัฒนาการต่อไปได้ หลายล้านปีต่อมา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ได้พัฒนาเป็นไพรเมต ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นมนุษย์สมัยใหม่ หลังจากนั้นนานมาก ไอโฟน ก็ถือกำเนิดขึ้น